ว่าจะได้มาตอนไหนเนี่ย
สวัสดีครับ คือมืดเทียบกันนี่ มืดจุงเบย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว มีสัญญาณบ่นี่ คือมีผู้ใดเข้าเบิ่ง โอ้ย สวัสดีครับผม เดี๋ยวรอพี่น้องก่อน
กำกับเราไป
สปอนเซอร์ พูดดัง <coughs> เอาเขาเห็นคอมเมนต์ คอมเมนต์จะไปใส่ เอ่อข่าวว่าแล้วคอมเมนต์เด้อครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำนะครับ อ้าว คอมเมนต์พี่ไก่ขึ้นก้อนหมูเลย คอมเมนต์แอดมิน ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม ขอมาแล้วกดแชร์ครับพี่น้องกดแชร์นะครับ ทักทายพี่น้องทุกคนครับผม ผ่านไปแล้วกับกลุ่มปิด อี พี ที่สองครับบ่มีอย่างเป็นทุน มีแต่ใจคนบ้านๆครับซื้ออะไรผ่านไปเมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งแน่เนาะครับผม ผู้ใดได้เบิ่งแน่ครับ
มาเหนียว
เข้ามาเปลี่ยนจังเย็น ร้อนโพดเว้ย
เหนียวมันตาสะออนนะบอ
ทั้งร้อนร้อนท้ายร้อนขาดบ้านพี่น้องร้อนบ่ครับ อยู่สำนักงานร้อนร้อน
ไหนลืมอะไรก็เอาไปเลย
เออ
ไอ้มาหาถุงชุดให้
ประกาศศิลปินลืมอะไร
เจอเจอถุงชุดนะ
อะไร
มีคนลืมอะไรนะ
ฉันยืนมาหาถุงชุดให้หนูหน่อยไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ไม่เห็นเจอ
ศิลปินลืมอะไร
ไม่มีสรุปแบบ อยู่ห้องกลาง
บอกว่าเอา หัวหน้าแกใส่ได้นี่
ห้องกลางใครอยู่
ศิลปินใครลืมอะไรครับ
ห้องกลางใครอยู่เพลง
ไม่มีใคร
ผู้ใดลืมอะไร ผู้ใดลืมอะไรมาเอาเด้อศิลปิน หลายบาทอยู่เด้นี่ หลายหมื่นอยู่เด้นี่ มาไล่เจกบ เหมือนว่าของเด็กบาร์เมื่อคืน ทักทายด้วยครับพี่น้องครับขอมาแล้วฝากกดแชร์นะครับผมคอมเมนต์บอกกันครับ พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับเมื่อคืนเป็นจังไดได้เนาะครับผมกับ อี พี ที่สอง ยังบ่ทันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยกินฮอดกันพะนะ <laughs> กินข้าว กินข้าว <coughs> กินข้าวแซ่บ <coughs> เฮ็ดย่ำกินครับ คิดฮอดคนใจแฟนๆครับ ลูกน้องกลับบ้าน เมื่อแล้ว เหลือตั้งแต่ น้องน้องเจม และน้องเจมเหลือพี่หนึ่ง เหลือน้องต้า อยู่บ้านพัก น้องๆสมาชิกกลับบ้านกันหมดแล้วครับ เป็นไงพี่น้องได้เบิ่งบ่น้อครับมื้อคืนได้เบิ่ง ไลฟ์สดบ่ครับ คอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่ เป็นจังไดแน่น้อครับผมเป็นตาได้เฮ็ด อี พี ที่สามบ่ ขอบ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายครับทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝนตกหนักมากค่ะแต่ฮ้อนแม่นครับมื้อนี้อากาศร้อนแฮง ข้างนอกนั่งตัวเปียกเบิดเนาะ แต่ว่าฟ้าก็แดงแดง สวัสดีครับน้องโฟมฮอดบ้านจากโมงน้องโฟม น้องกล้วยสวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับ กล้วยคือว่าเจ้ามาน้ำเครื่องเสียงที่มื้อนั้นคือบ่เห็น เมื่อเอเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่ละ อี พี นี่บ่เป็นธรรมดา แฮงจ่อมือเข้ามาแฮงใจสิสิขาด ผ่านไป แฮงย่านฝนตกค่ำเมื่อคืนนี้โชคดีที่บ่มีฝน แต่ว่า ผิดแต่ว่า สถานที่แคบไปหน่อยเนาะ ก็บ่คิดว่าพี่น้องสิมาหลายปานนี้ ให้จนตาบวม <laughs> แม่นนี่ล่ะทั้งไห้ไห้ประสาทเมื่อคืนจนว่าคอเปียกหมดทั้งไห้ทั้งเหงื่อ นอนจ้าดีหลายค่ะสุดยอดน้องเก่งมากค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับสวัสดีพี่ กุ้งด้วยนะครับทักทายพี่น้องทุกคนเด้อครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับบัตรทุกใบกำลังใจทุกทุกดวงที่มอบให้เมื่อคืนเด้อครับผมทั้งรางวัลหน้าเวที ทั้งที่พี่น้องมาให้กำลังใจหน้า อาหน้าเวทีบ่คิดว่าสิมาหลายจนมันล้น ล้นไปฮอดถนนบ่หาลางคนบ่มีฮอดหม้องเบิ่งก็กลับบ้านซื่อ ครับเมื่อคืนขอขอบคุณขอบอะไรคุณบาสเดอร์ที่มอบความฮักแพงเสีย หงายต่ำแล้ว <laughs> เห็นอยู่เสียหงายต่ำกทมฝนตกแรงมากค่ะอยู่นี่ฮ้อนฮ้อนแม่ บอสวางแผนเก็บเวทีวันไหน <laughs> มาซอยทันเปียง เหลือเวทีบ่ทันได้มาก แค่ตลกกะคุ้มแล้วขอบคุณครับ ฮอดบ้านเก้าโมงครับบอสอ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆสมาชิกทุกคนด้วยนะครับเมื่อคืนที่มาร่วมแรงร่วมใจไล่สดซอยโดยเฉพาะน้องนกพงศกร นะครับนำทัพ บ้านแฟนคลับเพิ่น มาเหมาบัตรซอยแม่แม่ฮักของน้องนกเหมาคนละร้อยสองคน แม่อ้อย อะไรอ้อยอ้อยอ้อยแม่อ้อยออสเตรเลียกับแม่อะไรนะ เยอรมันบ่ ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบคุณน้องนกพงศกรนะครับ มักฉากนี้คือกันเด้อ ฉากที่ตำเสียนบ่ครับ สวัสดีค่ะอายสวัสดีครับ ใครอ่ะ มวนมวนดีขอให้ปีนี้ปังๆครับผม ขอบพระคุณเด้อครับขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องทุกคน บ่ฮ้อนบ่บานแม่ปุ้นบ่ฮ้อนฝนตก ขอบคุณที่แม่ฮักเด้อครับรางวัลนำใจนะครับจากอีแม่ ทุกกรรมทุกฝ่ายเมื่อคืน ทั้งขอบคุณ อ่า ทางแม่สมพาน นำทัพว่าทั้งเป็นทั้งผักทั้งเฮ็ดก๋วยจับ มาเลี้ยงทีมงาน พี่น้องก็ได้กินอิ่มไปนำ
นี่ด้วยจ้ะ
รวยรวยร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณครับ นี่ยายกบมาแล้ว <coughs> ขอบคุณยายกบเด้อมื้อคืนครับ บ่แม่น บ่แม่นมื้อคืนขอบคุณทุกอย่างไม่กบส่วนเอาว่าซั่นพาเด็กน้อยเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ทำความสะอาดแล้วจังกลับจะว่าไข่แตก ไปหาหมอเด้อไปฉีดยาไม่กบเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่พาลูกเต้าสร้างแปลง ที่ตุ่มเอาทุกสิ่งทุกอย่างพอเอาคุณเก้าอี้ไปส่ง พองล้าน หน้าเวทีแบนดีว่าซั่น ชื่นชมครับแม่กบขอบคุณหลายๆครับมวลค่ะลูกสวัสดีจ้าสวัสดีครับอยากไป หน้างานเนาะจะบอสแมนครับหน้างานเมื่อคืนนี่โอ้ยพี่น้องและตูนพี่น้องกับพ้องกัน ถึงถึงฮอน ถึงฮอนถึงฮอนถึงเบียดกันอยู่ คำมันตกฝนตกมากเลยอุณหเปียกหมด อ๋อนี่ไงพี่กายบอกว่าแม่อ้อยหนึ่งร้อยแม่ริต้าหนึ่งร้อยใบหัวหน้านกสามสิบใบเมื่อคืน เมื่อคืนเล่นดีทุกคนเลยค่ะ เข้าขากันทุกคนค่ะ เมื่อคืนสนุกมากลูกเก่งทุกคนครับแม่สุพรรณ ดีใจน้ำหัวหน้า มีน้องนกมาซอยมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้น ได้เห็นผลงานจังว่าฝากเด้อครับ เอฟ ซี ทุกๆคนครับเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี หมอลำขวัญใจแฟนๆ เอฟ ซี ของ ไอ้หมอลำเสียงวีหกน้องนกพงศกร เบิ่ <coughs> งแย่งกันแบบนี้ตลอดไปเด้อครับผม มอนมอนครับ อี พี สองสุดยอดครับศิลปินขวัญใจแฟนเล่นสมบทบาททุกคนครับ อยากเข้าบ้านพักแล้วค่ะ <laughs> น้องตรงตรงน้องตรงตรงก็อยากมาแต่ว่าเพิ่นว่าว่าได้เพิ่นไปเสริมสวย รอดูโฉมหน้า รอดูโฉมหน้าของน้องตรงๆอยากเห็นคือกันอยากเห็นแล้ว ยี่หานี้ได้เข่าแท้ละพี่น้องเบิ่งแย่งกันเด้อครับลูกน้อง หลายร้อยชีวิตที่เขาบ้านพักวันที่ยี่สิบห้านี่ เมกเบเปียวยังไม่กลับครับปีนี้ปีทองปังๆครับสาธุให้เป็นปีทองแน่ เมื่อยมาสี่ปีแล้ว <laughs> ปีที่ห้านี่แหละฝากกับพี่กับน้องนี่แหละครับฝากทั้งคณะเจ้าภาพ ทุกๆหม่องทุกๆบอนนะครับอย่าลืมเอื้อนหาหมอลำขวัญใจแฟนๆเด้อครับผมอีกตัวเลือกหนึ่งดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ ทักทายเด้อครับผมประชาสัมพันธ์ไปถึง น้องๆที่อยากเป็นแดนเซอร์เนาะที่อยากเป็นแดนเซอร์ร่วมเดินทางกับแดนเซอร์ ร่วมเดินทางกับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับตอนนี้เราเปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความสามารถเรื่องของการเต้น การเต้นการร้องนะครับรับสมัครนะครับแดนเซอร์เด้อสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณครับ อี พี สาม เบกกี้ศรีนานวลรับเชิญบูธจักรพันธ์ <laughs> เออ พี่น้องอยากให้มี อี พี สามป่ะครับ ปาดคือเมื่อยแต่ละเฮ้อแต่ละ อี พี นี่ เมื่อยเมื่อยมื้อนี้นอนตื่นขึ้นบ่ายสามพี่ หูเมื่อขึ้นเด็กน้อยจะว่ากลับบ้านหมดแล้ว ว่าบ่ได้ส่งทางลูกเต้าน้องนุ่งอ้ายพี่ จังว่าพากันเมียนกันเปลี่ยนโอ้หน้าเวทีเหลือตั้งแต่เวทีบ่ทันได้มาก ชื่นชมน้องๆเก่งทุกคนเลยขอบคุณครับ ผู้ใดได้ไห้น้ำแดงมือขึ้นนี่เบื้องในผมไห้จนตาบวม <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีครับ เข้าชมย้อนหลังได้ไหมคะ พอดีเมื่อคืนดูน้องอายโอ้ได้ครับได้ครับ ได้ครับอ่าพี่กายพี่กาย ส่งลิงก์ให้กระต่ายพลอยหน่อย ไม่ต้องให้เพิ่นซื้อดอก ให้เพิ่นเบิ่งฟรีไปเลย <laughs> ไม่เสียวมารีลั่นดีบ่วะ เนาะพี่น้องอยากเอามารีลั่นอยู่ดิ แต่ว่ามันก็เป็นดาบสองคมผู้ผู้บ่เข้าใจในซื้อไรมันก็สิมีดราม่ามาก เมื่อคืนเห็นมีมีดราม่ามาอยู่ว่าเอ้าเดินซื้อคือดอยแท้คือเต้นจังซี่สุดคือดอยแท้คือบ่ใส่ชุดร้องเพลงทางน้องคุณทักเข้ามาหลังไม่ ก็คือมันเป็นมันเป็น อี พี ที่ว่า อ่ ซื้อ อี พี บ่มีหยังเป็นทุนมีแต่ใจคนบ้านๆเนาะ อี พี เมื่อคืนอาจจะไม่ดูหรูหรานะครับอาจสิบ่ดูหรูหราแต่ว่าเฮาเน้นไปทางความเป็นบ้านๆเนาะเอาตรงๆก็คืออ่าคนด้วยคอนเซปต์ด้วยคอนเซปต์แล้วก็เรื่องทุนนั่นแหละครับย้อนหลังได้เลยจ้าครับอีเมให้ แม่หนูให้น้ำจนมาตาแดงเหมือนกัน เมื่อคืนเล่นสมบทบาททั้งดูทั้งร้องไห้ตามให้น้ำครอบครัวของแม่เอะบ่แม่หยังก็แม่เอะซื้ออย่างที่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนเล่นสมบทบาททุกคนเอาเอาเก่าตัวนี้กะก็ถือว่าน้องๆพัฒนาได้เร็วอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้มีเวลาซ้อมหลายเข้าบ้านพักมากอะแค่สามมื้อสองมื้อเนาะที่มีเวลาซ้อมชอบกอลำสายพยมล่มต้านอ๋อจักหน่อยแน่ครับหัวหน้าแม่นมักหลาย <laughs> ว่าสันติครับทักแชทมาได้เลยนี่ไงพี่กายพี่กายเออพี่กายบอกว่าทักแชทได้ได้เลยนะครับผู้ใดอยากเบิ่งย้อนหลังนะครับทักแชทหาคนธรรมดาเด้อผู้ใดซื้อเขามาแล้วบ่ทันได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้ให้น้ำจนตาบวม <laughs> เบิ่งตาบวมหมดตาบวมคือกันให้จะว่าข้อเปียกนกพงศกรไล่นานี่ละผมสิเล่นเป็นโกงให้นกพงศกรเป็นพระเอกผมสิถีบเอาคักๆนี่ล่ะ <laughs> ทักทายเด้อครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณศิลปินเฮาขอบคุณทีมงานเบื้องหลังเวทีไฟจอนักดนตรีก็เล่นดีหลาย อยากให้เชิญอาอายมาขึ้นที่จริงที่จริงก็ว่าเสียอยากให้น้องอาอายมานั่นแหละครับบังเอิญมาเพิ่นรับงานมันมันส้นกันน้องอาอายมาบ่ได้พอนกก็เลยมาทั้งพี่ลูกก็เลยไปทั้งหนึ่งเมื่อคืนนี่ขอโทษหัวหน้าเด้อครับฉากลูกที่ <laughs> ในนี่ได้โอกาสเลยเนาะกระทืบหัวหน้าเลยเนาะ <laughs> ร้องให้ตามตาแดงเลยสันเมวิไลน้องๆเก่งจ้าตอนนี้เสียงหายเบาบ่ออกเลยจ้ามืออื่นสิไปตำ <laughs> คือบ่ไปมือนี่บ่เสียดอกว่าเสียงหายคะแนนจริงไล่สดเบิ่งไล่สดขึ้นเบิ่งบ่ให้เบิ่งได้เด้อแม่กบ <laughs> อันสิบ่หายได้จังใดเนาะเจ้าก็ส่วนเอาทุกสิ่งทุกอย่างโพดดีหลายส่วนเอาทุกสิ่งทุกอย่างพาลูกเต้าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแม่กบเฮ็ดตั้งแต่เวทีเพียไปใครตัวคันแล้วบ่ค่าไข่ยันแล้วมางเวทีให้อยู่เมื่อคืนนี่มื้อเช้านี่ <laughs> พากัน <laughs> ได้ค่ารถเมื่อแด่บ่เนาะเนาะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้มาไกลก็ได้เห็นใจน้องๆอยู่ ถ้าสละเวลามา ทั้งค่ารถค่าลาโอ้ยมาอยู่บ้านพักจักต้อนรับถูกใจบ่ถูกใจเด้ก็ เบิ่งอ่า อย่าว่ากันเด้อ พี่น้องหน้าเวทีคือกันผู้มาเบิ่งมื้อคืนได้กลับบ้านบักหลาย ด้วยความที่มันแคบเบิ่งบ่ได้ <laughs> บ่คิดว่าสิมากันหลายปานนี้ขอบคุณเด้อขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีภาษาอังกฤษ <laughs> น้องๆเก่งทุกคนเลย เอาขึ้นเลยลูก <laughs> ฟังสันติแม่ หัวหน้าอย่าลืม ดูเนื้อดูหลาย <laughs> ซ้อมซ้อมมาเก่งกำลังใจ มันเอาตรงๆเพลงชมทุ่งน่ะร้องบ่ได้เลยมันบ่เข้าสมอง แกะชุ่มทุ่งแกะสามสิบยังแก้วแกะ อ่าอหย่างเกาะ กลับมาทำไมแกะคนบ้านเดียวกัน ที่จริงมันก็พ่อพันพันหูอยู่นั่นแหละครับแต่ว่ามันหลายเพลงร่วมกันพอ โจทย์ถึงเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างนำ ถึงความจำก็โอ้ย มันเป็นอหย่างกับเพลงนี่มันต้องใส่เวลาเด้ปกติแมนจักรพันธ์แกะเพลงนึงอะประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นนี้ จังสิร้องได้ <laughs> ตั้งแต่อยู่ระเบียบ ผิดประมาณสามเที่ยแล้วจังร้องได้เนี่ย เออ จักเป็นจังไดนึกหลาย โอ้ย ความจำแม่ นึกย่อมเด็กน้อยสมัยนี้อยู่ดอก แค่มือเดียวกับพากันจำได้ ยอมรับยอมรับมากๆ เป็นภาพไปเบิ่งเวทีทางไหนบ่ได้เหลือ ไปถ่ายเวทีให้น้อง ให้น้องบีมเมืองก่อนให้น้องบีมตัดใจมาซอย <laughs> แต่ละ ให้ฮอดร้อยห้าสิบงานบ่ครับว่าน่ะ <laughs> เอาสองร้อยเลยบ่ <laughs> หัวหน้าครับท่านได้ลงคิวงานหกแปดหกเก้า แวะไปครับ ลงแล้วครับผมลงแล้วมันอยู่ในชีตบ่ได้บ่ได้เอาลงในเพจ นี่เด้อเวที อันนี้ขนเตรียมทำใส่ฤดูกาลหน้า นี่ครับ ผู้เตรียมพร้อมๆผู้เฮ็ดหัว ก็จะเป็นน้องตา
สวัสดีครับ
ยังไงน้องตาเป็น เก่ง กำลังประดิษฐ์ประดอยเรื่องขน
ปีแรกนะครับ เพิ่งทำปีแรกเลย
เพิ่งทำปีแรกเบิ่งให้เบิ่งผลงานน้อง อันนี้น้องทำเองเอาใส่ละอันเสร็จ นี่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  นี่ อ่ะ นี่ นี่ผลงานของน้อง น้องทำ นี่พี่น้อง เป็นเงินหมดเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย คนอันนี้โลละเท่าไหร่ก่อนโลละ จักพันวะ
เห็นหลายพันอยู่นะ
โลละหลายพันอยู่ด้วยเนี่ยขนนกเลยพี่น้อง คุณ
ก็รู้
สัวสิได้แต่ละอย่างประดิษฐ์ประดอย รายละเอียดต้องเป๊ะ นี่หัว
แต่ดีที่ว่าเรามีขนจากปีที่แล้ว
อืม
ไม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยปีนี้
อืม
ไม่ซื้ออะไรเลยจริงๆได้ซื้อแค่ลวด
หมายถึงเสร็จนี่แต่ว่าเสร็จต่อไปดีๆเตรียมตัวมันบ่
ไปต่อไปก็ต้องซื้อลวดเพิ่ม
เสร็จต่อไปก็เตรียมตัว
ยังไงก็ ต้องฝากพี่น้องเนาะ
อืม
ฝากพี่น้องสนับสนุน
สนับสนุนเด้อพี่น้องเอ้ยซอยเบื้องแง่งครับผม ต้องทำไปเรื่อยๆ เสร็จละ สามสิบห้า
ได้เสร็จ
นี่เด้อเวทีอ่ะ พอท่านในมางได้บีมไม่บีม <laughs> บีมไม่บีมเอ้ย อันนี้ก็ท่านได้เก็บโอ้ย เบิ้ง ประกอบเพจความสะอาดไว้ไม่กบ กับลูกน้องมือเศร้าทั้งน้องโกน้องไดเดียก็พากันเฮ็ดขอบคุณหลายๆเด้อครับ ทั้งไอ้ไตตัน พี่ไตตัน พี่น้องเต็ม นี่จะมาหอดถนนโอ้มา กันคักแน่ <laughs> ว่าคิดว่าสิมาหลายปานนี้พี่น้อง ขอบคุณแม่แก้วตาเด้อครับมาซอยกับเขากับน้ำลูกต่อ น้องนุงทุกคน สวัสดีแม่พรนะครับ เป็นไงแม่ได้ให้น้ำบอมขึ้นนี่ อันนี้ เรือสิลือลือดีปะเนาะเวทีนี่เนาะ หรือสิมี อี พี สามอีก <laughs> เล่นดีทุกคนค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับบอส สวัสดีน้องวานเอิญเพื่อนวันถึงไหนแล้วเนาะ <laughs> น้องเขาเก่งมากครับสวยมากครับเก่งมากครับ ไงก็ฝากด้วยนะครับสิมี อี พี สามนั่นหรือบอรอลุ้นกันนะครับ <laughs> รอลุ้นกันต่อว่าสิมี อี พี สามบอ เพราะว่าเขาก็ต้องเตรียมการในเรื่องของวงใหญ่เนาะอยากเตรียมเรื่องเตรียมการของวงใหญ่ วงใหญ่กับ น้องสิเข้าบ้านพักกันยี่สิบห้ากรกฎาคมสิฮอดนี่นะครับ ส่วนน้องๆที่อยากร่วมเดินสายกับขวัญใจแฟนนะครับโดยเฉพาะแดนเซอร์รับสมัครอยู่นะครับทักเข้าไปเด้อแอดมินรอตอบอยู่นะครับแอดมินพร้อมต้อนรับน้องๆอยู่ครับ เก่งทำคนดีเก่าอะไรนะ เก่าจัง ทำคนเดียวอะไรเก่าจังครับ เก่าหรือเก่งก็ <laughs> นี่โอ้คิดฮอดคิดฮอดน้องๆ คิดฮอดน้องๆสมาชิกแล้วล่ะกลับไปแล้วก็เหงา <laughs> ที่แรกก็สวดสวดอยู่ เรือน้องเจมตัวอยู่นี่เรือน้องเจมน้องเจมบ่ได้กลับบ้านน้องเจมอยู่ซอยงาน ซอย เรือน้องเจม ตื่นกินข้าวกินน้ำไปละเกมก็ได้ ปลุกน้องก็ คือเห็นนอนมืดมือท่านได้ลุก ท่านได้ลุกอีเลย นอนมืดมือแต่เกม ลุกกินข้าวกินน้ำตะเกียบบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ <laughs> นอน นอนมืดมือเลยมันเมื่อย โอ๊ย มืดแท้ บอสเมื่อคืนเจ้าคือถือถีบคักแท้อีพี่หน้า เอาขึ้นบอสนกเดินยังบ้านนี่แหละครับ <laughs> น้องปาล์มน้องโอ๊ตก็อยู่ด้วยครับอ้าวอยู่ไหนน้องปาล์มน้องโอ๊ตอ่ะ ออกมากินย่ำเด้อ แดนเซอร์ร้อยยี่สิบคนเด้อ <laughs> รับเรื่อยๆครับรับเรื่อยๆ รับเรื่อยๆเนี่ย พอดีละโอ๊ตอันแม่โอ๊ตกับปาล์มอยู่อยู่เป็นบ่ พอดีเลยเวทียังบ่ได้เก็บนี่ <laughs> ให้กำลังใจตลอดนะขอบคุณครับ
โอนค่าโอน
<laughs> อุ้ยอัง ยังงามเลยพี่น้อง อืม <laughs> อันนี้บูดไปวะ คันบูดมันก็ต้องเป็นฟองขึ้นดีเนาะ จงไว้กินอีก ต้มยำ ถือมาตั้งเมื่อคืน <laughs> ให้กำลังใจตลอดนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณกำลังใจดีๆขอบคุณบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงนะครับผมสวัสดีพี่น้องฟังไส้พร้อม สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับทักทายด้วยพี่น้องเด้อแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับ ไม่มีใครอยู่ก็เงียบเหงา <laughs> แมน <laughs> ว้ายมาสนุก <laughs> อ่ะ รอติดตามนะครับ มาสิมี อี พี สามเลยบอ <laughs> อ่ะโอเคครับขออย่าลงไหลเด้อบัดนี้ครับผมขออย่าลงไหลเด้อขอบคุณทุกคนครับขอบคุณบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงรางวัลน้ำใจถึงออนไลน์ถึง ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณทุกแรง support นะครับขอบคุณแฟนคลับของน้องนกพงศกรนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมไปย้อนเบิ่งย้อนหลังเด้อครับผม